สวัสดีครับ คุณอยู่กับผมเก่งช่องนักบอลพันล้านครับ คลิปนี้ผมมาแนะนำนักเตะครับที่มาในวันนี้ควรจะเปิดแล้วเปิดได้คนไหนถึงจะคุ้มครับ แล้วก็มาแนะนำกิจกรรมใหม่ๆที่มาทั้งหมดนะครับวันนี้ ก่อนอื่นครับมาดูที่ eFootball Point กันก่อนครับเผื่อมีนักเตะมาใหม่ครับอัปเดตโดยไม่บอกครับขอเข้ามาดูนิดหนึ่งครับ ก็ยังไม่มีนักเตะใหม่ๆเข้ามานะครับ เอาฮะถัดมาครับมาดูกิจกรรมครับ eFootball นี่ฮะ Match Day ครับ มี Match Day โรม่ากับลาซิโอนะครับ อันแรกเนี่ยผมเลือกไปแล้วนะครับ ผมเลือกโรม่าตอนนี้ก็ นำอยู่นะครับ ถ้าจบกิจกรรมแล้วยังนำอยู่แบบนี้ครับ เราก็จะได้ 15,000 GP นะครับ เก็บไว้เยอะๆครับเพื่อเอาไปแลกนักเตะตำนานครับเพื่อจะมาอีกนะครับ อีกเป็นอีกอันหนึ่งผมเลือกเป็นลาซิโอนะฮะ ตอนนี้ลาซิโอก็นำอยู่ครับ นี่ฮะใครจะเลือกฝั่งเดียวกับผมทั้ง 2 อันก็ได้นะฮะ ตอนนี้กำลังนำอยู่ครับ นี่ฮะทั้งหมดนี้ก็จะได้ทอง 200 ทองแล้วก็ eFootball Point อีก 400 eFootball Point นะครับ เข้ามาดูได้จากตรงนี้ครับ ก็อย่าลืม เข้ามาเล่น ด้วยนะครับ นี่ฮะก็ มาดูกันตรงนี้ต่อครับ นี่ฮะมีกิจกรรมครับ CDR Challenge ครับ อันนี้ก็ได้ GP เยอะเช่นกันครับ อย่าลืมมาเล่นกันด้วยครับ แล้วก็ CDR Tour ครับ ตรงนี้ก็ได้ Special Trainer แล้วก็ได้เงินแล้วก็ได้ ของแจกอีกเยอะแยะเลยฮะ ก็อย่าลืมเข้ามาเล่นกันด้วยนะครับ ผมเล่นตลอดแหละฮะ ต่อมาครับ นี่ฮะ มาดูแพ็คที่มาในวันนี้กันบ้างครับ มีบล็อกดอของ อิตาลีนะฮะ นำทัพมาโดยโรนัลโดนะฮะ ใช้ GP เปิดครั้งละ 25,000 GP นะครับ นี่ฮะ ใครชอบนักเตะอิตาลีก็สามารถใช้ GP เปิดได้นะครับ สวยๆครับ แล้วก็ นี่ฮะ ตำนานครับ ใครยังไม่ได้เปิดก็อย่าลืมมาเปิดกันด้วยนะครับ ผมเปิดจนหมดไปแล้วนะครับ ต่อมาครับเป็นแพ็คของลาซิโอแล้วก็โรม่า Iconic Moment แมนยูก็ยังอยู่นะครับ แล้วก็ Iconic Moment ของนักเตะญี่ปุ่นก็ยังอยู่นะครับ นี่ฮะ ต่อมาครับมาดูแพ็คโรม่าครับ ถ้าเพื่อนๆจะเปิดกันครับ ผมแนะนำเลยครับ มี 3 คนฮะ เปเลกินี่ครับ ตัวนี้ตันอยู่ที่ 96 นะฮะ ค่อนข้างดีนะฮะ ถ้าเกิดเปิดได้ ตัวต่อมาครับ มากิสยานครับ ตัวนี้ตันอยู่ที่ 93 ถ้าเกิดเปิดได้ทั้ง 2 3 คนที่ผมแนะนำไปเนี่ย เอามายืนแล้วก็เล่นคู่กันได้ดีมากๆแน่นอนครับ คนสุดท้ายครับคริสตันเต้ครับ นี่ฮะเป็น 3 คนที่น่าสนใจมากๆครับ นี่ฮะต่อมาครับมาดูแพ็คลาซิโอกันบ้างครับลาซิโอเนี่ย นักเตะบวกน้อยไปนิดหนึ่งครับถ้าผมจะแนะนำก็มีคนเดียวครับ ที่สวยๆก็มีเอ็มโมเบเล่ครับ ตันอยู่ที่96นะฮะค่อนข้างโหดนะตัวนี้เปิดได้ก็ถือว่าโชคดีมากๆครับ ใครเปิด Club Selection ของลาซิโอแล้วก็โรม่าบ้างครับลองคอมเมนต์บอกกันดูด้วยนะครับ หากได้ตัวไหนครับอย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับคลิปนี้ผมไม่ได้เปิดให้ดูนะฮะเอาเป็นว่าถ้าหากเพื่อนๆเปิดได้ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยครับ ก็จะมีข่าวสารเกี่ยวกับเกมมาอัปเดตให้ฟังเป็นประจำนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่องนักบอลพันล้านไว้ด้วยนะครับคลิปนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ